สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิ๊กอยู่ที่งาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศเปิดงานนะคะปิ๊กมาวันแรกวันที่ สาม งานมีตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ภาพบรรยากาศเซลล์นะคะ ก็จะมีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศ ในงาน อันนี้ก็จะเป็นพวกพี่สื่อมวลชนนะคะกำลังเก็บภาพบรรยากาศงาน และกำลังเปิดตัวในงานค่ะ ตอนนี้หน้าเวทีนะคะเขากำลังจะประกาศค่ะการเข้างานของ Fast Motor Show นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง เดี๋ยวปิ๊กจะพาไปชมภายในงานนะคะ ภายในงานนะคะ วันนี้ปิ๊กก็มาออกบูธของ Mitsubishi นะคะ ในงานก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีรถหลากหลายรุ่นนะคะ มาโชว์นะคะ ไม่ว่าจะรถแบรนด์แบรนด์อื่นหรือค่ายอื่นๆนะคะ ส่วนตัวของปิ๊กกี้เองก็อยู่แบรนด์ Mitsubishi นะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาดูรถที่งานนะคะ สามารถมาดูได้ที่ Mitsubishi ได้เลย จะมีรถทั้ง Xpander รถ Attrage นะคะ Pajero นะคะ หรือเป็นรถกระบะนะคะ มีแคมเปญดีๆมากมายนะคะ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าใครที่อยู่โซนแถวบางนานะคะ มาที่ไบเทคบางนาได้เลยค่ะ วันนี้ปิ๊กก็เป็นวันแรกนะคะ ได้มาเปิดตัวที่งานด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปให้กับพี่ๆดูกันด้วยนะคะก็จะมีแคมเปญมากมาย แล้วก็ส่วนลดมากมายนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาดูในงานนะคะ ติดต่อปิ๊กกี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมเข้ามากันที่งานนะคะ Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ มีถึงวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เอง ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆนะคะ มาเจอกันที่บูธมิตซูบิชิกันได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปิ๊กก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้ปิ๊กด้วยนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ